Oh my god ซิมมันรู้ได้ไงอะว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ย มันรู้ได้ยังไง เมื่อมองฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า เวอะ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 อ๋อเวอะเวอะเวอะอ้าวไปไหนอะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะชีก็คือ MHEEMEE เอง ประหนึ่งว่าถอดร่างนะคะ ลงไปตอนแรกอะว่าจะใช้ทรงผมทรงนี้ แต่ว่า มันแอบแบบตอนมัธยมอะโรงเรียนเขาไม่ให้ทำสีผมไง มันก็เก็บกดไง อีฉันก็เลยคิดว่าจะมาปลดปล่อยมันใน gameplay นี้ละค่ะ ทำสีให้มันเป็นสีรุ้งไปเลยค่ะ นี่ก็คือชุดนะคะ <laughs> ที่มีได้ไปแต่งมาคุณดูดิ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 แล้วก็ตัวที่ 5 คือแบบแต่งให้มันแบบสนุกสุดเหวี่ยงไปเลย อันนี้ชุด formal นะคะ มีชุดที่ 2 ชุดที่ 3 มาเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะ แล้วก็ชุดกีฬานะคะ ไม่มีใดๆเป็นยูนิฟอร์มนะคะ เป็นมนุษย์ที่ไม่ชอบใส่ยูนิฟอร์มนะคะ ชุดนอนก็คือแบบน่ารักน่ารักมากๆเลย แล้วก็ชุดไปปาร์ตี้นะคะ เป็นไงบล็อกตาดำ นี่ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 มาเป็นไงคะ เหลืองอร่ามขนาดนี้ ชุดที่ 4 นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเปรี้ยวๆหน่อยนะคะมันมีนิสัยอีกอันนึงเนาะเราอ่ะก็พูดไม่รู้เรื่องอีกแล้วค่ะ เราก็ได้เลือก aspiration ของคุณมีซิมเนี่ยให้เป็น goal oriented นะคะ ก็คือแบบทำทุกอย่างให้มาแบบ perfect ไปเลยค่ะ ทั้งเงินทั้งการเรียนทั้งกีฬาและเพื่อนฝูงใช่ไหม แล้วเราอ่ะก็เลือกกับตัวเองนะ เราก็เลือกเป็น over achiever ใช่ไหมคะ ก็เป็นคนที่ทำอะไรก็แบบดีไปหมดทุกด้านเลยอ่ะ อันนี้มันมาจากชีวิตจริงของดิฉันเลยนะเนี่ย แล้วอีก trait หนึ่งเนี่ยนะ ที่เราอยากใส่ตัวตนของเราลงไปอะนะ สิ่งนั้นก็คือตัวนี้ค่ะ clumsy ที่คุณเห็นเป็นเปลือกกล้วย สิ่งนี้คือดิฉันค่ะ ผู้ที่มีอุปนิสัยนี้นะคะ ในซิมมันเขียนตรงมากเลยนะ คุณนะก็จะแบบทำอะไรพลาดบ่อยมากเกี่ยวกับแบบกิจกรรมทางกายภาพอะคุณ แล้ว การที่คุณไปหัวเราะกับเรื่องที่มันไม่น่าหัวเราะอย่างเงี้ย <laughs> คุณควรจะแบบเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องนั้น แต่คุณก็ไปหัวเราะให้มันอะไรเงี้ย ดิฉันเองคุณเนี่ยดูดิ ใช่เลยค่ะ คุณคะ ดิฉันเคยเล่นกายกรรมหน้าสตาร์บัคนะคะ ตกบันได3ขั้นนะคะ ตัวลงไปอยู่ที่พื้นแล้ว แต่แก้วสตาร์บัคไม่หกเลย เป็นไง โปรไหม ซุ่มซ่าม ล้มจนแบบไม่ล้มอะคุณ <laughs> ไม่ใช่ ล้มจนแบบของไม่ตกอะ บอกเลยนะ ว่าถ้าไม่มีอุปนิสัยนี้ก็จะไม่ได้มาถึงวันนี้ นี่นะคะ ก็คือจุดที่เราได้ไปแต่งให้ชิมีซิมนะคะ มันก็จะบ้าๆบอๆหน่อยนะทุกคน เราตั้งใจให้มันดูแบบ จัดเต็มไปเลย นี่คือชุดของคุณผู้ชายนะคะ ที่ดิฉันเอามาใส่ไว้ในร่างของดิฉัน อันนี้ก็น่าจะเป็นเสื้อของคุณผู้ชายอีกเนาะที่เราไปดูรีวิวกันเนาะถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่น gameplay กันเถอะทุกคนมาแล้วค่ะเราจะให้คุณมีนะคะไปเริ่มต้นชีวิตตรงนี้นะคะแต่ว่ามันลงไม่ได้อะคุณต้องใส่สูทก่อนนะ Free Real Estate on นะคะโอเคตอนนี้เงินของเราก็เป็นศูนย์แล้วนะคะแล้วบ้านก็คือดิฉันอยากมาเริ่มชีวิตตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคุณเห็นร้านนั้นไหมล่ะอ้าวผิด จิ้มผิดว่ะทุกคนเอ้าแล้วร้านชานมไข่มุกอยู่ไหนอะอยู่นี่อยู่นี่อยู่บริเวณนี้นะคะโอเคค่ะเริ่มแล้วเรามาสำรวจเมืองกันก่อนดีไหมว่ามีอะไรให้ชิมิขุดและตกปลาสิ่งแรกที่ Rag to Riches จะต้องทำอะค่ะก็คือการขุดขุดไปมี แน่นอนธุรกิจกบมันก็จะอยู่คู่กับ Rag to Riches ไปเลยนะคะแล้วคือ Welcome Wagon ค่ะ <laughs> มาจับกบก่อนแล้วค่อยกลับบ้านทันไหมอะคุณว่าจะทันไหมคุณว่าจะทันไหม จะทันไหมไม่รู้ชีจะเดินมาทันหรือเปล่านะคะแล้วย่านนี้ก็จะมีครอบครัวเพรสคอตนะคะก็คือครูบาอาจารย์แล้วก็ครอบครัวของ <laughs> คุณฮาโจนะคะ อ่ะคุณคะ มาไม่ทันค่ะมาไม่ทันทุกคนเกลียดดิฉันค่ะเพราะดิฉันกลับบ้านไม่ทันแอชโทรมาสวัสดีฉันคือแอชนะยินดีต้อนรับสู่เมืองคอปเปอร์เดลนะคะ ฉันก็อยากจะแนะนำอะไรเธอหน่อยนะว่าที่นี่มันก็มีอะไรให้ทำมากมายเลยนะอย่างเช่นเธอไปที่ ท่าเรือพัมไบซี่หรือว่า เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันน่ะจะมาเช็คเธออีกทีว่าสิ่งต่างๆมันเป็นอย่างไรบ้าง บล็อก <laughs> คุณชีวิตจริงดิฉันก็คือถ้าเจออะไรอย่างเงี้ยใครไม่รู้จักดิฉันก็บล็อกแต่ว่าแบบในเกมก็ฟังดูดีนะฉันไม่บล็อกเธอหรอกเราก็คือคนละแวกบ้านเกลียดขี้หน้าค่ะอิชิมิมันไม่วิ่งไงอิชิมิมันเดินเล่นมือถือมาคุณกบตัวนี้เราควรจะเก็บไว้เนาะแล้วเราก็ขายพวกนี้เอ้ยได้150เลยเหรอเฮ้ยเจ๋งอะเราไปร้านชานมไข่มุกกันดีกว่าเพราะว่าที่นั่นมี <laughs> สิ่งอำนวยความสะดวกอะคุณคะตอนนี้เรามาถึงร้านชานมไข่มุกแล้วนะแล้วก็เป็นร้านขายของมือสองด้วยใช่ปะแต่ทีนี้โทรศัพท์อะมันมี UI ใหม่อะเรายังไม่เคยเล่นเลยเราขอมาเช็คหน่อยนะคะมันก็จะมีแอปชื่อว่า Trendy นะคะมันก็จะเป็นแบบเกี่ยวกับสไตล์ต่างๆมีทำให้มีคน follow เยอะก็คือเหมือนเป็นแอปขายของอะเนาะแล้วอันต่อไปก็จะเป็น Social Bunny นะคะเนี่ยอยากเล่นอันนี้มากเลย Welcome to Social Bunny อ่ะ add contact list ก่อนนะคะเรามีเพื่อนคนเดียวก็คือคุณฮาโจค่ะคุณแม่ด้วยนะคะ feed เหรอคะเราสามารถทำอะไรได้บ้าง new post เหรอสร้างโพสต์ใหม่ โพสต์เกี่ยวกับความหลงไหลที่จะแบบทำอะไรได้ดีอะเหรออ่ะโพสต์แปล energize แปลมีแบบ energy ดีฉันนะกำลังอยู่ในทางที่จะเป็นที่สุดของที่สุดแล้วก็จะไม่มีอะไรมาหยุดฉันได้ มีจะมีเพื่อนไหมถ้ามีทำตัวอย่างนี้จะมีเพื่อนไหมอันไหนลองแท็กซิมซิถ้าแท็กซิมคุณเอวาส่งเป็นmessage แบบตลกขบขันเป็นไงมีบอกเอวาว่าเอวา คุณน่ะไม่ต้องมาขำกับมุกตลกของฉันหรอกนะเดี๋ยวฉันน่าจะขำแทนคุณเอง <laughs> แล้วมันขำไหมมีแล้วมันขำไหมแล้วเราสามารถแสดงอีโมจิได้ด้วยนะ อันนี้ก็ทำหน้าแบบ weird แล้วอันนี้เราทำหน้ายังไงดี หัวเราะดีไหมหัวเราะหัวเราะ ส่วนทางด้านของแอป Trendy นะคะ มันก็จะมีคำแนะนำตรงนี้เนาะ ให้เรามาที่ร้านของชานมไข่มุกอันนี้นะคะ เพื่อที่จะมาหาแฟชั่นนะคะ แฟชั่นลุคอันต่อไปนะคะ ก็คือสามารถคุยกับคุณเจ้าของร้านเกี่ยวกับเทรนด์ที่กำลังแบบเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้ได้นะคะ Trendy ก็คือคุณเนี่ยสามารถสร้างแฟชั่นต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถขายบนแอป Trendy ได้นะคะ คุณสามารถซื้อของต่างๆจากแอป Trendy นะคะ แล้วก็เอามาโฆษณาแล้วก็มา resell ได้ด้วยนะคะTrends and Hype นะคะ พวกสิ่งที่กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็การโฆษณาต่างๆนะคะ เขาบอกว่าแฟชั่นในทุกๆลุคเนี่ยนะ ก็จะขึ้นอยู่กับการที่เป็นเทรนด์ในตอนนั้นนะคะ คุณสามารถใส่แล้วก็โปรโมทลุคนั้นๆของแฟชั่นได้นะคะ มันจะทำให้การค่าโฆษณาของมันเนี่ยดีขึ้นนะคะ ก็คือตราบใดก็ตามนะคะ ที่คุณทำตามเทรนด์เนี่ย มันก็จะเป็นที่นิยมเป็นที่ popular เนาะ ผู้ติดตามนะคะ followers การโฆษณาและการขายที่สมบูรณ์เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้คุณได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ ยิ่งผู้ติดตามเยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะคะ เกณฑ์ความสำเร็จของการขายของต่างๆบนแอปก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นนะคะ โอเค good to know สวัสดี นี่ไงมีคุยเกี่ยวกับแฟชั่น looks นะคะว่าแฟชั่นไหนกำลังเป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้เฮ้ย มามิเวอะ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 อ้าวเวอะเวอะเวอะอ้าวไปไหนอะ ไปไหนมาคุยก่อน เขาบอกว่าเขายุ่งอยู่ตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ อีเจเอโลอิสเขาบอกในแอปบอกว่า outdoorsy นะกำลังเป็นเทรนด์ที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนเทรนด์ที่เป็น country นะคะ ก็เริ่มแบบจะหมดเทรนด์แล้วนะอ้าวคุณ อุ๊ย เจฟฟี่สั่งอาหาร อุ๊ย มีชานมฟรีอยู่ที่พื้นว่ะ ใครมาทิ้งไว้อะหยิบกินเลยมิ เจ๋ง โอ้ยฉันชอบสถานที่นี้จังเลยอะทำไมการกินจะต้องลีลาด้วยอะ กว่าจะดูดได้อะมีทำท่ายอมยอมยอมด้วยอาฉี่จะแตกค่ะอะคุณมีคะเชิญไปเข้าห้องน้ำค่ะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะให้คุณมีนะคะ มาลอง create fashion looks ดูซิเราจะได้ไปขายได้ไง แล้วพอเราขายได้แล้วเป็นไง เราก็จะมีเงินไงทุกคน โอ้โห ดูเดิน ดูเดิน เดินแบบมาโหใครมา พอเข้ามาแล้วมันก็จะพามาที่หน้านี้นะคะ ทุกคน พอเรามาคุยเสื้อผ้าเนาะ มันก็จะอะไรกดอะไรยังไงต่อไป เสื้อนะคะ เขาบอกว่าเทรนด์อะไรนะ สไตล์ outdoorsy ใช่ปะ เป็นที่นิยมอยู่มีตัวเดียวเลยนะคะ เราก็เลือกสักสีหนึ่งเนาะสีดำละกัน หรือว่าอันเนี้ยชุดเดรสมีไหมเรามาเลือกกัน สไตล์ outdoorsy ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะหากางเกงที่เป็นสไตล์ outdoorsy อุ๊ย มีความแบบหายากด้วยเหรอ อุ้ย เจ๋งว่ะ นี่ตัวนี้มันหายาก เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไป คุณว่าสไตล์นี้เป็นยังไง สีเขียว สีชมพู เฮ้ย เราว่าเรามาทำให้คนทั้งเมืองนี้ใส่ชุดสีเหลืองกันเถอะ <laughs> ทุกคนก็จะคิดถึงมัธยมเป็ดน้อยของเราสินะ แต่เราบอกเลยว่าเรายังไม่ได้ไปสร้างน่ะ เพราะว่าเราอยากเล่นเกม เราอยากเล่นเกม ตอนนี้เรากำลังหารองเท้าอยู่นะคะ outfit ต้องการท่อนบนท่อนล่างรองเท้าแล้วก็ตั้งชื่อด้วยนะคะ Name your looks อ๋อ เราต้องตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ Add custom สิคะ อันนี้ก็ชื่อว่า Five Little Ducks went out one day เคยฟังไหม ไปค่ะ ติ๊กดูค่ะ อ่ะ เซลฟี่โปรโมทลุค Five Little Ducks went out one day โอ้โห มีคนตาม 21 คนเลยอะเขาก็จะให้เราใส่ราคาเข้าไปนะคะ ก็คือราคาที่เราซื้อมา 105 เหรียญนะ เราก็ไม่ได้โลภมากอะไรนะคะ ก็เพิ่มไป 100 เหรียญละกัน ประมาณ 205 นะคะ ดูซิว่าจะขายออกไหม แต่ก็คือตอนนี้หิวอะตอนนี้คือหิว มีใครสั่งอะไรเราไม่ได้กินไหมมีมาหยิบก่อนมี อุ้ยมีคนมาคุยกับมีมีด้วย ใครอะทำผมทรงเดียวกันเลยสวรรณาอุ้ยทำความรู้จักไว้ดีกว่า คือมีว่าถ้าเราจะกินไอ้โบบาต่อไปมันก็คงไม่อิ่มอะเรามาหา <laughs> ตู้เย็นดีกว่าคุณ มันมี quick meal อยู่นี่ที่ไม่ต้องเสียตังค์อะใช่ป่ะ นี่ไง have a quick meal แล้วเราก็กินแฮมชีสแซนด์วิชไปหน่อยเฮ้ยคุณสถานที่นี้คือดีมากเลยอะดีต่อการเริ่มใช้ชีวิตมากเลย เพราะว่ามีครบทุกอย่างเลยทีเดียวเชียว เราต้องเข้าร่วมกิจกรรมหลังเลิกเรียนนะคะ แล้วก็ทำการบ้าน 5 ครั้งนะคะ แล้วก็หาเงินให้ได้ 500 เหรียญนะคะ <gasps> แล้วทำไมเมื่อกี้ดิฉันไม่เขียน 500 ซิมโลนไปเลยคะ ตอนวางของขาย นั่นน่ะสินะ ลืมคิดไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วอะคุณ นอนนี่ไปเลยละกัน take a nap นอนที่นี่ไปเลยแล้วกันนะคะ โอเค ถึงเวลาไปเรียนแล้วนะคะ เราพาชีมีไปเข้าโรงเรียนกัน มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ พื้นที่ก็คือ 64คูณ64 ไปเลยค่ะ ใหญ่เวอร์วังอลังการมาก สิ่งที่ต้องทำคืออะไรอ่ะ Morning free time ends อ๋อ เวลาว่างจะหมดในอีก 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ learn about new school from principal ต้องไปหาคุณ principal นะคะ แล้วก็ไปเรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนแห่งนี้นะคะเรามาหาชีก่อนค่ะ ชีนั่งอยู่ในห้องนี้ คือเราก็ตัดสินใจว่ามาเล่น gameplay ก่อนอะจริงๆก็คืออยากรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในโรงเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตต่างๆ ในการสร้างโรงเรียน renovate มันขึ้นมา มันจะได้ดูแบบคิดออกอะคุณว่าเราจะวางอะไรไว้ตรงไหน อันไหนมันแบบง่ายกับ gameplay ของเราหยิบจับง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ไง learn about new school นะคะ ศึกษาเกี่ยวกับโรงเรียนใหม่หน่อยนะคะทำความรู้จักหน่อยเนาะคุณครูตั้งใจคุยก่อนได้ไหมคะ ชีเล่นเกมไปแล้วชีก็นิเทศดิฉันไปอะคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียน Copperdale High School นะคะ คุณซิม ฉันหวังว่าคุณก็จะปรับตัวเข้ากับสถานที่นี้ได้โดยไม่สร้างปัญหาอะไรนะ การเรียนของเราก็จะมี2ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งแรกก็คือตอนเช้าและอีกครั้งก็คือตอนบ่าย และเรานะคะก็ยังจะให้โอกาสเด็กๆนะคะ ให้โอกาสเด็กๆได้มีเวลานะคะ ไปพูดคุยกันทำความรู้จักกันด้วยนะคะ แล้วก็ให้เด็กได้มีเวลาไปศึกษาด้วยตนเองด้วยนะคะ คุณกำลังจะเริ่มคลาสแรกแล้วนะคะ คุณควรจะไปทำความรู้จักคุณครูของคุณนะคะ แล้วก็จำมาไว้นะคุณหมี มันจะมีการสอบทุกๆวันศุกร์ คุณสามารถไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับข้อสอบที่กำลังจะมาถึงผ่านทางคอมพิวเตอร์นะ หรือว่าจะเอาสมุดของคุณขึ้นมานะคะ แล้วก็เตรียมตัวทางนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ทุกวันพุธนะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ หลังเลิกเรียนนะคะ เท่านี้แหละค่ะ คุณครูใหญ่บอกมาเท่านี้นะคะ อุ๊ย มีคน message มาหาดิฉันด้วยคุณเอวา ว่าไงจ้าสาวน้อย หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อุ๊ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะ ดีใจจังเลยที่มีเพื่อนแบบคุณน่ะ <laughs> เปิดฉากมายังเกลียดกันอยู่เลยตอนนี้ชอบกันแล้ว เดี๋ยวนะ อุ๊ย เราเป็นเพื่อนกับแอชด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนกับเกรตาด้วย อุ๊ย เราสามารถจีบคนผ่านแอปได้ปะ อุ๊ย มันมีหัวใจบวกขึ้นมาด้วยอะคุณ ข้างหลังเห็นปะ เห็นปะ อุ๊ย สแปม ว้าย ขึ้นว่ะ เฮ้ย ตายแล้วค่ะ ดิฉันจีบคนผ่าน message ค่ะ สแปมเข้าไปค่ะ <laughs> แอช เธอต้องรักฉันแล้วล่ะ ดูดิ คุณสิ่งนี้เรียกสแปมเด้อ สิ่งนี้ แอช เธออยู่ไหม แอช เธออยู่ไหม โอ้ย ตายแล้วทำไมดิฉันเป็นเด็กอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องไปเรียนเลขกันหรอ จริงด้วยอ่ะ ชิมิชิเดินมาเรียนเลขว่ะ โอ้ย โอ้ my god ใครไม่ชอบวิชาเลขยกมือขึ้น ตอนนี้คือถ้ามี8มือก็ยก8มือเลยนะคะ โอ้ตอนนี้ทุกคนกำลังเรียนนะคะ ขอดิฉันดูภาพบรรยากาศนี้หน่อยนะคะ โอ้โห ตั้งใจเรียนมีคะ มีมองอะไรคะ มีตั้งใจเรียนสิ ดูมีดิ ดูคนอื่นเขาจดกัน ดูมี ดูมี เมื่อมองฟ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ดูดิ เอาล่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องไปหาอาหารกลางวันกินเนาะ แล้วก็มันมีทักขึ้นมาว่าให้เป็นมิตรเป็นใจ กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนหน่อย คนใกล้ๆตัวแล้วกันซิดนีย์ ซิดนีย์สวัสดี คุณของดิฉันขายออกหรือยังก่อน ยังไม่มีคนซื้อเลยอะ ดูดิ ดูท่าทักครูดิ <laughs> สู้สู้ อุ้ย เฮ้ย แอชโทรมาคุณ อ๋อ ดิฉันนึกว่าแอชเขาโทรมาทำไม เขาโทรมาแนะนำค่ะ เขาบอกว่าสวัสดีฉันอีกแล้วนะ ตอนนี้คุณก็ ลงหลักปักฐานได้แล้วใช่ไหม มันมีกิจกรรมหลังเลิกเรียนให้คุณเข้าร่วมด้วยนะคะ มันมีเยอะมากเลยนะ อย่างเช่นเชียร์ลีดดิ้งนะคะ มีฟุตบอลนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบอะไรเลยนะ หรือว่าคุณเนี่ยอย่าลืมไปเช็คที่ Plum Bite Cove นะคะ มีกิจกรรมตรงนั้นนะ มีแบบการ fun rides ก็คือมีเหมือนแบบไปเล่น roller coaster ได้นะที่ pier ใช่ป่ะที่ท่าเรือนะคะ ตรงนั้นเป็นสถานที่ที่น่าไปแบบ hang out เลยล่ะ ขอบคุณนะ ไอสิ่งนี้ก็ยังคงขายไม่ได้อะทำไมอะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ MHEEMEE ชอบซาวาน่า <laughs> แล้วดิฉันให้ชีไป flirt กับแอชไว้อย่างเยอะเลย <laughs> แล้วชีมาชอบซาวาน่าเฉยเลย แค่คุยกันเอง แค่นั่งคุยกันเอง เดี๋ยวให้ชีมีนะคะ ได้ไปเข้าห้องน้ำก่อน อ้าวชีเดี๋ยวยังไม่ต้องเข้าเรียนไปฉี่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเรียนหมี ไปฉี่ก่อน มีเวลาอยู่ ไม่ต้องรีบ มาสายหน่อยนะคะครู โอ้โห คุณคะนี่มันคือเรื่องปกติของดิฉันเลยนะคะ <laughs> โอ้ไม่ โอ้ไม่นะ แล้วก็ที่นั่งประจำของดิฉันก็คือมุมนี้แหละค่ะ เวลาตอนเรียนหนังสือนะคะ แล้วก็ไม่จดอะไรด้วยค่ะ นั่งยิ้ม <laughs> โอ้ my god ซิมมันรู้ได้ไงอะว่าเราเป็นคนอย่างเงี้ย มันรู้ได้ยังไง โอเค หมดเวลาเรียนลงแล้วนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็น report ของแต่ละวันนะเนาะ น่าจะใช่นะคะ เขาก็บอกว่าเราเนี่ยนะได้ทำหน้าที่ได้อย่างดีเลย จดอย่างดีด้วยเป็นไงเห็นไหม เข้าเรียนสายก็ไม่เป็นไรหรอกทุกคน ทุกคนกลับบ้านกันเถอะ <laughs> กลับบ้านกันเถอะ <laughs> แล้วพอยมาที่ Thrifty ตอนนี้มีก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ เราจะเรียกสถานที่แห่งนี้ว่าเป็นบ้านของเราได้ไหมคะ เพราะว่ามันมีตู้เย็นแล้วมันก็มีที่นอนนะคุณ เราก็ต้องอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะ อยู่กันอย่างแบบอัตคัดกับที่นี่ไปก่อนนะคะ ไปหาอะไรกินนะคะ คุณมี แล้วก็เดี๋ยวให้คุณมีได้ไปนอนนิดหน่อยนะคะ อุ๊ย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 คุณ อ้าว นึกว่ามีคนซื้อหมดอายุค่ะ เราลองลดลงมาเป็น 155 ละกัน อ่ะ ลองดูนะคะ อุ๊ย คุณคะ ดิฉันเห็นแวบๆ ป้าจูดิตมา ป้าจูดิตมาหยุด หยุดค่ะ ไปขอลายเซ็น ไปขอลายเซ็นป้าจูดิตมีแล้ว มีเงินแล้ว มีเงินไปซื้อเสื้อใหม่แล้ว เราจะต้องขายให้ออกสักวันหนึ่งค่ะ โทรไปแอปเพรสค่ะ รูปถ่ายนี้นะคะ ไป โทรไป โอ้โห ขายรูปป้าจูได้ 400 อ่ะ แวะมาบ่อยๆนะป้าจู อามีไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน โซเชียลบันนี่เนี่ย คือนี่แค่มาเล่นครั้งแรกเลยนะ มันก็ <laughs> แอบน่ารำคาญอยู่นะทุกคน มันเตือนไม่หยุดเลยอ่ะ มันเตือนไม่หยุดเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ชีมีเดินมาจับกบตรงนี้นะคะทุกคน วันนี้จะเดินถึงไหม คือจะเริ่มเรียนอยู่แล้วค่ะ ชีมีจะเดินมาขุดกบถึงไหมคะ ทันวะทุกคน ได้กบมาตัวหนึ่ง แล้วก็ไปโรงเรียนกันค่ะ มาถึงที่โรงเรียนนะคะ พร้อมกลิ่นเหม็นตุนะคะ โอ้โห มีคนเพียบเลย ให้ชีมีได้ไปอาบน้ำอาบท่าก่อนเนาะ มันอยู่ชั้นล่างสุดนะคะ อ่ะ เข้าเรียนสายตลอดค่ะ เป็นเด็กนักเรียนที่เดินเล่นมือถือเข้าเรียนสายตลอดมาโซเชียลบันนี่มันเตือนอีกแล้วค่ะ มันมีคน message มานะคะ มีคนส่งมา อุ๊ยสวรรณาส่งมา ไม่ใช่แค่ต้นวัวเท่านั้นนะที่อยากจะอยู่รอบตัวคุณ เฮ้ย หรือว่า เธอก็แอบปิ๊งฉันเหมือนกันจ๊ะ ไหนแอบส่งไปหาสวรรณาสิ flirty message อะทำให้ชีมีเขาหน่อย สวรรณาเธออยู่ไหม แอชโทรมาอีกแล้ว แอชถามว่าเคยไป Thrifty หรือยังที่จัตุรัสเพรสคอตอะมันเป็นที่ที่เราสามารถเช็คแฟชั่นที่กำลังเป็นเทรนด์อยู่ แล้วก็อยู่ในงบประมาณได้ดีเลยนะ แล้วที่นั่นน่ะก็ยังมีชานมไข่มุกด้วยนะ โอ้แอชฉันอะใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลยล่ะ <laughs> มีใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเลยล่ะแอช เออ เราลืมเข้าร่วมกิจกรรมเลยอะมันต้องกดไปที่ นี่ไง กดไปที่โทรศัพท์นะคะ แล้วก็กดมาที่ business นะคะ แล้วก็ join after school activities นะคะ เรามาเข้าร่วมกิจกรรมหลังเลิกเรียนกันเถอะ โอ้โห คุณขามีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ มี cheer team member มี chess team member มี computer team member มี drama club นะคะ มี football team member แล้วก็มี scout ไปเป็นอะไรดีอะทุกคน จ้ำจี้มะเขือเปาะแปะไหมจ้ำจี้มะเขือเปาะแปะ มันลองฮู้ที่ chess team member อะคุณ จะรอดไหม กิจกรรมก็จะเริ่มตอนวันพฤหัสตอนบ่าย3 โมงครึ่งนะคะ โอเค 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 มาแล้วค่ะคุณครู มาสายแต่มานะ มาช้าแต่มานะ เอ้า จบวันแล้วเหรอ <laughs> จบวันแล้วเหรอ คือวันนี้ MHEEMEE ไม่ตั้งใจเลยนะคะ <laughs> มีคนทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะคะ แล้วก็มีงาน prom กำลังจะมาแล้วนะคะ เราก็สามารถสร้างใบขอไปงาน prom ด้วยกันนะคะชวนคนอื่นไปงาน prom ด้วยกันนะคะ หรือว่าจะชวนคนอื่นไปงาน prom ในฐานะเพื่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เตรียมเครื่องแบบของคุณให้พร้อม เออว่าแต่ว่าไอ้แฟชั่น looks เราขายได้ยัง ไม่มีคนซื้อว่ะ เอาลืมเพาะกบ ลืมเพาะกบค่ะ อุ้ยได้กบรวยด้วยค่ะ ไม่ใช่ได้กบรวยได้กบราคาดีด้วยนะคะ สวรรณา นี่ไง ชีมีชีแอบชอบเขาว่ะมันก็เลยขึ้นเป็น flirty อย่างเงี้ย แล้วสวรรณาจะชอบเราไหมอะว้าย อุ๊ยสวรรณาเขาไม่สนใจ เขาบอกว่าเขาอยากเป็นแค่เพื่อนอะสวรรณาเขาบอกมีว่าเขาอยากเป็นแค่เพื่อนนะถ่ายเซลฟี่หน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ใหม่ใช่ปะเอาเป็นแนวตั้งละกัน แล้วก็นี่เปลี่ยนท่าได้ เฮ้ย อันนี้น่ารักมากเลยอะน่ารักน่ารัก ถ่ายไปหนึ่งรูป ทุกคนแล้วก็เสื้อผ้าที่สั่งที่ทำมามันแบบ มันขายไม่ออกอะ่ะ เรามาลองเช็คแฟชั่นเทรนด์หน่อยดีกว่า เราต้องทำเพิ่มแล้วล่ะ ไม่งั้นเราจะไม่มีเงินนะ ก็ออกมาว่า outdoorsy เป็นเทรนด์ตอนนี้นะคะ แต่ทำไมไม่มีคนซื้อโบโหกำลังโบโห <laughs> เป็นเทรนด์ที่ลดลงมานะคะ เบสกับเด็กเธอก็โทรเหรอ วางไปเลย อ่ะ ไป create a look หน่อย อันนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะ ชื่อลุคว่า Pinky Out Wear Outfit เหรอ เราถึงโฆษณาได้ใช่ปะ ไหนลองดูสิ อย่าเพิ่งหลับนะมี Wear Outfit เสร็จแล้วก็ Promote Current Look <laughs> ขออภัยค่ะ ยังไม่คล่องค่ะ เพิ่งเล่น ให้ชีโปรโมทลุคล่าสุดนะคะก็โพสต์ MHEEMEE นะคะ ได้โพสต์รูปภาพนะคะ ลงไป ใน <laughs> trendy แต่น่าเสียใจยิ่งนักนะคะ ที่ไม่มีคนชอบมัน แล้วก็ผู้ติดตามลดลงด้วยแม่จ๋า คราวที่แล้วอ่ะเราตั้งไว้แบบบวกแบบไปเยอะนิดนึงใช่ไหมคราวนี้เราจะบวกเยอะมากๆเลยนะคะ เติมศูนย์ไปข้างหลังตัวหนึ่งดูซิว่าจะได้ไหม การทดลองค่ะ มันต้องไปให้สุดนะคะ มีช่วยไปนอนง่วงก็ไปนอนค่ะทุกคนเมื่อกี้เราให้น้องนอนที่ร้านชานมทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าเราก็มีเงินพอสมควรแล้วนะ คุณเห็นป้าเรามีเงินอยู่300ใช่ไหมจากการที่เอารูปภาพของคุณป้าจูดิตอะไปขายใช่ปะคะ เราว่าเรามาสร้างที่นอนให้น้องเถอะ ซื้อเตียงใหม่ได้ด้วยคุณ เราเลือกลายที่แบบ ที่มันพาสเทลเลอะหน่อยนะ ก็มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ถ้าคุณดูมาถึงตรงนี้ คุณมา hack save ไฟล์ดิฉันดูเหรอคะ ว่าดิฉันจะทำชีวิตการรีวิวของ gameplay อันเนี้ยเป็นในสไตล์ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สีพาสเทลอะแต่ตอนนี้ก็คือมืดมาก <laughs> มองไม่เห็นสีเลยค่ะ เอาเป็นสีนี้ไปก่อนละกันนะ เพราะมันดูพาสเทลสุดนะคะโอ้โห นี่ก็คือ EP แรกของเรานะคะ ที่เป็น Rag to Riches นะคะ ในช่วงวัยรุ่นนะคะ เราก็จะมา explore ภาคนี้ไปกับทุกคนนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ